เนื้อหาย่อนะของพระสุตตันตปิฎกนะครับพระสุตตันตปิฎกในส่วนของ ขุททกนิกาย นะครับพระสุตตันตปิฎกซึ่งมีอยู่5นิกายที่ว่าไปแล้วนะครับทีมะสังอังคุนะครับวันนี้คุนะครับ ขุททกนิกายนะขุททกนิกายเป็นการรวบรวมเนื้อหาเป็น ประเด็นปลีกย่อยนะเป็นเนื้อหาเบ็ดเตล็ดอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ ในขุททกนิกายนี้นะครับก็จะมีอยู่15คัมภีร์ด้วยกันนะครับ15ชื่อหรือ15คัมภีร์ นะก็อย่าลืมจำให้ได้สัก 5-6 ชื่อก็ยังดีนะครับก็มีขุททกปาฐะ นะ ขุททกปาฐะนะอันนี้ นะครับขุททกนิกายขุททกปาฐะนะอย่างนี้นะครับเวลาเราเขียนชื่อเราก็จะเขียนเป็น คุคุอย่างนี้นะครับ นะขุททกนิกายขุททกปาฐะเนี่ยคัมภีร์ที่1นะครับคัมภีร์ที่2ก็ธรรมบทนะครับธรรมปะทะ ขุททกนิกายธรรมบทนะธรรมปะทะก็ ขุทอนะครับ นะ คัมภีร์ที่3ก็ขุททกนิกายอุทาน นะอุดานะนะครับ ก็ ขุอุ นะครับนะถ้าไปเจอตรงไหนก็ อย่าลืมกำหนด หรือว่าบอกชื่อให้ได้นะ โดยเฉพาะถ้าเราไปอ่านในงานวิจัยหรือว่าในหนังสือที่เขาอ้างอิงเป็น คุคุอันนี้ก็ให้รู้จักเป็นขุททกนิกายขุททกปาฐะขุทอเนี่ยจะบ่อยๆเนื่องจากว่า คัมภีร์ธรรมบทนี่เป็นที่นิยมกันอยู่แล้วขุทอขุททกนิกายธรรมบท ขุอุอันนี้ขุททกนิกายอุทานนะครับ อิติวุตกะนะ อย่างนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือคำย่อก็เป็นขุอิติ ขุททกนิกายอิติวุตกะนะครับ แล้วก็ขุททกนิกายสุตตนิบาต ขุททกนิกายสุตตนิบาตก็จะเป็นขุ สุอย่างนี้นะครับขุททกนิกายสุตตนิบาตนะครับ ทั้งหมด5คัมภีร์ชุดนี้นะครับอยู่พระไตรปิฎกเล่มที่25นะครับเนี่ย ได้พูดไปแล้วในตอนพูดโครงสร้างนะครับตอนนี้ก็พูดอีกครั้งหนึ่ง เพิ่ม คำย่อขึ้นมาด้วยเดี๋ยววันนี้จะพูดเนื้อหาย่อว่ามีอะไรนะเดี๋ยวขอ พูด ขุททกนิกาย15คัมภีร์ให้ครบไปก่อนนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น คัมภีร์ที่6นะครับก็คือ ขุททกนิกายวิมานวัตถุนะ ขุททกนิกายอยู่ทางนี้นะครับแล้วก็วิมานวัตถุ นะครับขุททกนิกายวิมานวัตถุก็เวลาเขียนย่อก็ขุนะแล้วก็วิ ขุททกนิกายวิมานวัตถุนะครับ ขุททกนิกายเปตวัตถุนะครับ อันนี้นะครับขุททกนิกาย เปตวัตถุนะขุเป อย่างนี้นะครับ ขุททกนิกาย เถระคาถา นะครับเถระคาถาคาถาของพระเถระนะครับขุททกนิกายเถระ คาถานะครับขุททกนิกายเถรีคาถา นะครับขุเถรี นะอันนี้ก็เป็นคัมภีร์นะครับ4คัมภีร์นี้นะครับอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่26นะครับ เป็นพระไตรปิฎกเล่มที่26ก็คือเอา4คัมภีร์ วิมานวัตถุเปตวัตถุ เถระคาถาเถรีคาถามารวมกันนะครับ ต่อไปนะครับก็ คัมภีร์ที่10นะครับก็คือชาดกนะครับคัมภีร์ชาดก นะ ชาตกะชาดกนะขุททกนิกายชาตกะก็ขุชา ครับ ขุททกนิกายชาดกนะครับขุททกนิกายชาดกนี้ก็เล่มที่27กับเล่มที่28มีอยู่2เล่มด้วยกันนะครับต่อไปก็ นิเทศนะครับ นิเทศนิเดสะนะ ขุ นิเทศนะครับในฉบับไทยเราก็จะมีเป็นมหานิเทศนะครับมหานิเทศ กับจุลนิเทศนะก็เราเอาแบบไทยๆเราที่มาแต่งหรือว่ามาแยก พิมพ์เป็นเล่มๆ45เล่มนะเอาแบบฉบับไทยนะถ้าไปดูฉบับ ต่างประเทศนะครับก็จะคล้ายๆกันนี่แหละเพียงแต่การแบ่ง จำนวนเล่มไม่เหมือนกันนะครับตรง ขุททกนิกายนิเทศนี่ก็จะเป็น ขุมหานิเทศก็ขุมหานะครับ กับขุจูนะครับ อย่างนี้นะครับขุมหาก็คือขุททกนิกายมหานิเทศขุจูก็คือขุททกนิกายจุลนิเทศนะครับนี่เป็นส่วนของคัมภีร์นิเทศนะครับลำดับที่11นะครับ ลำดับที่12นะครับก็จะเป็นปฏิสัมภิทามรรคนะครับ คัมภีร์ขุททกนิกายจุลนิเทศกับมหานิเทศนี้นะครับมหานิเทศก็อยู่เล่มที่29นะครับ จุลนิเทศก็อยู่เล่มที่30นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ส่วนที่12ของขุททกนิกายนะครับขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรคนะครับ ปฏิสัมภิทามรรคอันนี้พระไตรปิฎกเล่มที่31นะครับ ตัวนี้ก็ขุปอนะครับ ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรคนะครับตัวนี้เล่มที่31นะ ต่อมาก็ ขุททกนิกายอุทาน อุทาน ไม่ใช่อุทานอัปปทานขอไปนะขุททกนิกายอัปปทานชีวิตประวัติ อัปปทานนะครับก็ขุอัปปะ นะครับ ขุททกนิกายอัปปทาน อันนี้เล่มที่32นะครับ ขุอัปปะ นะครับขุททกนิกายอัปปทานนะครับเล่มที่32นะครับส่วนเล่มที่33เนี่ยก็จะมีทั้งขุททกนิกายอัปปทานด้วยนะ แล้วก็ขุททกนิกายพุทธวงศ์ ขุททกนิกายจริยาปิฎกนะครับก็พุทธวงศ์ ขุททกนิกายพุทธวงศ์นะก็ ขุพุ นะ แล้วก็ขุททกนิกายจริยาปิฎกนะครับ อันนี้ก็ขุจริยา นี่ก็คือคำย่อนะครับทำนองนี้นะ ทีนี้ถ้าเอามาจากฉบับบาลีหรือฉบับแปลเป็นไทยนะครับเขาก็จะมีคำอยู่ข้างหลังนะก็อย่างที่เคยเขียนให้ดูแล้วอย่างขุ จริยาอย่างนี้ นะ ขุจริยาก็มีฉบับบาลีอย่างนี้อันนี้คือเอาฉบับบาลีมา หรือเอาฉบับไทยมาอย่างนี้ก็ได้ก็เป็นขุจริยา ไทยอย่างนี้นะครับ ทำนองนี้อันนี้ก็คือ คำย่อนะครับ เป็น ขุททกนิกาย15คัมภีร์ด้วยกันนะครับนะก็เรียงลำดับตั้งแต่ ขุททกนิกายขุททกปาฐะ ธรรมบทนะครับอุทาน อิติวุตกะนะครับสุตตนิบาตนะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับ15คัมภีร์นะ วิมานวัตถุนี่ลำดับที่6นะ7เปตวัตถุ8เถระคาถา9เถรีคาถา10ชาดกนะครับ11นิเทศนะครับ12ปฏิสัมภิทามรรค13อปทาน14พุทธวงศ์15จริยาปิฎกนะครับนะอย่างนี้ก็อย่าลืมไปกำหนดดูกันนะครับ